เราอาจจะแค่คิดไปเองอะ ถ้าผมคิดไปเองอะ ผมก็คงเป็นคนคิดนานนะ เขาเคยบอกผมไว้ว่าถูกแล้วนะครับ ความรักน้ำเน่าอยู่ในหนังอะ
ว่าแต่กูมีดาวมึงไม่มึงมึง
คนเลิกบ้า
มึงก็เช่าเดี๋ยวมึงก็ไปมึงก็ไปเช่าเดี๋ยว
ไม่รอดหรอก กับ โทรศัพท์กูแบตหมด
มึงไปเช่าเดี๋ยวแล้วมึงบอกมีดาวมึงเช่ามึงเช่าเดี๋ยวมึงเช่าสินะเวลากูอ่ะถ้ากูเอาจริงกับมึงอ่ะมึงอ่ะเป็นขนมหวานนะเว้ยเฉินเว้ย
Yeah โอเค สว่าง สว่าง กลับหลังไม่ได้ฉันแค่ต้องเดินตรงไป มองท้องฟ้าก็เพราะคิดถึงคนไกล เก็บไอ้ความคิดถึงทั้งหมดที่มีลงไม้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรลงไปเธอบอกฉันเจ้าเล่ห์เหมือนคุณศรีธนนชัยเคยทำเธอปวดหัวเมื่อแก่และผากบนไปความคิดถึงที่ฉันได้ฝากลมไปมันได้กลับกลายเป็นพายุฝนที่มากระหน่ำตรงใจหากวันไหนฉันเริ่มไม่ไหวฉันคิดว่าฉันก็คงไปเข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วไม่อยากจะทนใครฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์ได้เลยอยู่คนเดียวในตอนเย็นๆเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยใครที่ไหนจะอยากไปเอาน้ำมันลนไฟรู้ว่าเธอโกรธเคืองปะปนไปและไอ้ความคิดถึงที่ฉันได้จับโยนไปตอนนี้มันกลายมาเป็นกับดักฉันติดกับกลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืดตาไม่ได้ติดกระเป๋าสี่ห้าหมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็ค่อนข้างจึกใครก็บอกฉันว่าฉันค่อนข้างอึดฉันเคยพยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉันห้าใบแต่แบงค์พันเขาห้าปึกเธอเคยลง
ฮ่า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  ฮ่า พูดเองนะบอกก่อนนะพูดเองนะ พูดเองนะเฉินเฉินพูดเองนะเฉินเฉินพูดเองนะเฉิน
story ว่าเธอชอบหนุ่มตีคนเซอร์อย่างฉันก็คงต้องคลุกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกฉันใส่กางเกงขากล้วยหรือเพราะฉันมันสั่งกระบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเพียงหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเพลงสากลฉันฟังปีศูนย์สองฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูง
ว่าเลยเหี้ยไม่มีดาวแม่งไม่มีคีเลย
สักวันหนึ่งเธอจะรู้สึกได้เอง ว่าความรักมันไม่ใช่เกมเซตขาไม่
เราสู้ได้ปะ
test เสียงไล่เกณฑ์ฉันแค่ศิลปินเดี่ยวที่ไม่ได้มีค่ายเพลงแต่ว่าเพลงที่ฉันเขียนนั้นมันออกมาจากใจลองฟังน้ำเสียงที่มันออกมาจากไมค์ใจไม่เสถียรเพราะฉันก็แค่เสมียนใจฉันแม่งเสียตอนแต่กอดมากับใครวิ่งมาสุดทางจนมันถึงวันนำลาต่อให้ฉันเขียนเพลงไปอีกพันพันบาร์เธอคงมีความสุขเวลาได้เล่นเคมีและฉันรู้ตัวเองดีเธอไม่ชอบควันกัญชาฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันยังรอรอสิ่งที่รู้ว่าไม่มีวันมาและในวันที่ตัวเธอกำลังนอนตอนนั้นฉันยังขอพรกับหมู่มวลจันทรา
ไหวได้เย้หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ผมไปเฮียเฮียผมไป เฮียคมเหรอฮะเจ้าอ้วน เล่นโปรนะ
เย้ตรงนี้ตรงนี้ปรับเมาส์เนี่ย
ผมเธอชอบสไตล์หน้าตาเดิมๆแต่งั้นทำไมเป็นผมที่ไม่มีสิทธิ์ได้คลองใจ กลับกลายเป็นหนุ่มที่เธอนั้นชอบได้คลอง
ดูดดูดดูดอะไรเนี่ย
ดูดไฟฟ้าดูดครับ
หรือผิดที่ผมมันไม่มีเงินสักแดง
ปิดอันนี้ล็อกปะเนี่ย
ล็อกครับ
ขอก่อนดีมั้ง
ได้ครับ
ผมเทียบอะไรกับเขาไม่ได้สักอย่าง
ได้ครับตรงไหนก็ได้
แต่ผมรู้สึกว่า จะรักเขาอะ ผ่านมาเป็นปีแล้ว ยังคิดถึงเขาอยู่ อยากเจออยู่ทุกวัน
อยากวัดมากๆก็โดนผม
<laughs>
Bangkok City baby บางครั้งมันก็ลำบากแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปก็เพราะว่าทุกๆสิ่งกูทำมันออกมาจากใจหวังว่ามันจะเติมไฟให้กับประเทศไทย She a rock star and I'm a motherfucking rap star. Number one two three four ที่กูใช้ชีวิตยังก็เป็นฮีโร่เดี๋ยวมาแนวกูเป็นไอดอลเพลงกูเป็นไวรัลคนก็ respect me bro everywhere I go yeah they know yeah they know Y O เรียกกูตัวตึงไทยแลนด์ไม่มีใครแทน I came from the low ทำให้เด็กแว้นอยากแรปอะทำให้เด็กแก๊งอยากแรปอะแต่มีสิ่งหนึ่งกูอยากแนะว่าเวลามาเขียนแรปไอ้ซ้ำอยากแคปนะกูมากับโซโนโฟต่อไปโชว์แต่บางครั้งกูโชว์โซโล่ขอกูมีแต่
ปิงปะ
go พอทุกวัน you know กู keep it go เหตุผลที่ฟันกูเป็นทองเพราะราคาแรปของกูกูน่ะคิดเป็นปอนด์คิดเป็นเยนครั้งคิดเป็นวอนก็แค่มือสุนทรพูดที่ต้องคิดเป็นกลอนกูสู้อยู่ในมหานครจากเด็กธรรมดาเป็น rap star มึงก็แค่ออนมีอะไรมึงแรปมาถึงกูไม่ได้บอกใครก็รู้มึงแรปฮออย่าเอามาเทียบระดับกับ rap star บางครั้งมันก็ลำบากแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปก็เพราะว่าทุกๆสิ่งกูทำมันออกมาจากใจหวังว่ามันจะเติมไฟกับประเทศไทย She a rock star and I'm a motherfucking rap star นี่ประเทศไทยไม่ใช่อเมริกาแต่พวกมึงก็ยังจะเป็นแก๊งสตาร์อย่าพี่กูเรียกเด็กแว้นมารู้จักไหมสัตว์มีแต่แว้นสตาร์คนนี้แทงคนนั้นคนนั้นยิงคนนี้ใจเย็นๆมาจีมึงอย่าให้ค่าความเกลียดชังมากคนที่รักและคนที่เกลียดกันกูใช้ความดีเข้าสู้เหมือนพี่กู้เสือกกับก้าวในตู้วางคงไม่ตู้ตู้ตู้แล้วเป็นลูก
มาตามว่า เอา
จะแรปดีมึงต้องคิดดีบางคนยังไม่รู้เลยว่าชีวิตดีอยากแรปหรือมึงอยาก
แพ้เลยปะ
act หรือแค่อยากดังเว้ยมึงคิดดีๆอยากแรปหรือแค่อยากรวยหรือแค่อยากคนอวดหรืออยากมีสตรีอยากแรปหรืออยากมวยแล้วมึงจะเข้าสตูหรือไปวันลุมพินีจำชื่อกูไว้กู Y O ทำพวกมึงอึ้งมันไซโชว์
เนี่ย
Don't fucking come to my show พวกมึงมันไม่ใช่ my bro.